เอกกี้ซียูสวัสดีครับ นี่ครับคลิปนี้เอกกี้ซียูจะพามา เอาแนวกินอีกแล้วพี่น้องนะครับเอาแนวกินอีกแล้วนะครับในบ้านเอกกี้ซียูนี่แหละครับนะ หลังบ้านคุณพ่อนี่นะครับนะพี่น้องนะ สิ่งที่พามากินก็คือนี่ครับ ลูกมอน เอฟ ซี โอ้ยร่วงเต็มเลยครับนนพื้น นะครับเอกกี้ซียูไม่ได้มา หลายวันนู่นครับโอ้ยร่วงโลนเต็มไปแล้วพี่น้องนะครับนะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ลูกเมาหรือมัลเบอรี่โอ้นะครับสุกสุกร่วงหมดแล้วพี่น้อง ตัวเหิมก็มีนี่ครับนี่ เก็บใส่ถ้วยเก็บใส่ถ้วยไว้ก่อน เอฟ ซี แล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครับเอาไปแช่เย็นกินนะพี่น้อง คงจะอร่อยน่าดูนะครับยิ่ง อากาศร้อนๆแบบนี้ เอฟ ซี นะครับ กินแก้กระหายนี่ได้เรื่องเลยครับนี่ใบหม่อนเอ้ยลูกหม่อนนี่หรือมัลเบอรี่นะครับ เป็นเยอะนะครับดกมากเลยปีนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหม่อนนี้มัน มี ประโยชน์นะทั้งใบทั้งลูกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ใบใบหม่อนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะที่เก็บไปเลี้ยงไหมนะครับ เอฟ ซี เนาะ หรือว่าเอกกี้ก็ส่วนมากก็จะใส่ต้มไก่พี่น้องนะครับ ลูกนี่ก็กินนี่นะฮะอย่างที่เห็นนี่ครับนี่ เก็บไปกิน แช่เย็นกินพี่น้องเอ้ยคักแห้ง อุ้ยนี่หน่อยนะ ตัวเขาจะเหมือนหนอนนะครับสิคล้ายๆหนอนไหม นี่เป็นไงสีเดียวเอกกี้นะครับ อืม หวานหวานจุ้ยๆหวาน นี่ ขออนุญาตเก็บเก็บไปก่อนนะครับ เอฟ ซี อืมอันนี้ดกเต็มมือเลย ครับ นี่นะฮะ ขออนุญาตเก็บแบบดีๆก่อนพี่น้องนะครับ โอ้ร่วงเต็มเลย ร่วงเต็มพื้นเลยพี่น้อง ลูกเด็ดๆแซ่บๆทั้งนั้นเลย เก็บกินคาต้นเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ลูกหม่อนลูกเหลืองลูกแดง ได้ไปถ้วยแน่งานนี้นะครับ ฮึบฮึบฮึบ อันนี้ เอกกี้ก็นะครับเอาไป ไปเพาะพันธุ์อยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ หน้าฝนก็จะไปเพาะอยู่นะครับ ติดง่ายครับหม่อนเนี่ยปลูกง่ายนะครับ เราแค่ตัดกิ่งเนาะตัดกิ่งแล้วก็ไปชำพี่น้องได้ ได้หลายแบบว่าออกง่ายๆเลยนะครับหน้าฝนนี้ก็ได้หลายต้นเลยถ้าเราจะปลูกนะ ปลูกเยอะๆก็ดีนะครับ เอฟ ซี ปลูกเยอะๆก็ดี ปึ๊บโอ้ เยอะจริงนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวย้ายมุมก่อน เก็บต่อฝั่งนี้ครับ เอฟ ซี อาที่ล่วงในน้ำปลาก็กินเนาะแต่ว่าล่วงตามพื้นนี่โอ้เสียดายนะครับ หลายแง่งพี่น้องเนาะเราไม่ได้มาดูนะครับ เสียดายมากๆ อ่าเด็กๆก็ไม่รู้ว่าสุกเนาะ นะครับลืมนะครับ ไม่งั้นก็ ก็จะหมกอยู่ตรงต้นอ่าหม่อนนี่แหละครับ เอฟ ซี นะครับซิโมกก็อยู่แต่นี่แหละ แล้วก็ เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับพี่น้องนะครับไม่เป็นไรนะครับเราปลูกไว้กินเองนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ดูนี่ เอฟ ซี เอ้ยนะครับได้เยอะจริงๆนะครับ นี่ ดูไอ้กี้เก็บแป๊บเดียวพี่น้องนี่ จะได้ไปถ้วยแล้วนะครับนี่อู้ เอาเต็มๆเลยนะครับแล้วไปแช่เย็น เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รสชาติคงสิแบบโอ้โหหอมหวานเลยพี่น้องนะครับ อ่าใบหม่อนไอ้ต้นหม่อนนี้ก็อร่อยนะครับนะวิตามินซีเยอะนะครับ เก็บทางนี้พี่น้อง ต้นหม่อนจ้า สาวหม่อนสาวไหม ครับโอ้เอาไม่ถึง <laughs> เอาไม่ถึง โน่นกิ่งลงไปในน้ำ กิ่งลงไปในน้ำ เอาไม่ถึงพี่น้องนะครับ แล้วก็ ข้างบนเนาะข้างบนนี่ก็คือคงต้องปีนนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาแค่ที่เราเอาถึงก่อนนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะฮะ ได้พอดีพอดีเอาพอดีเอาไปกิน แค่ที่เอาได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาลุยกันที่เหลือเนาะพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห จุกๆนะ เอฟ ซี โอ้โหดูผมจะให้ดูใกล้ๆดูผมจะให้ดูความดกนะ เอฟ ซี ดูลูกนี้โอ้โหพี่น้องเฮ้ย นี่นะครับ เยอะมากนะครับ นี่ เต็มกันเลยทีเดียวเชียวพี่น้องนะครับ นู่นข้างบนนู่นครับ พูนเพียบข้างบนนะครับอันนี้ เดี๋ยวเด็กๆมาจัดการเนาะเดี๋ยวเอกกี้ก็เก็บเท่าที่เก็บได้นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ เสียดายนะครับ ล่วงไปซะเยอะเลย อึ๊บ อืมมือดำเลยพี่น้อง <laughs> ดำนี่ กินเยอะๆนะขอบปากดำเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไอ้หมอนนี้นะ เขาจะติดดีนะครับสีเขาจะติดดีมากเลย ออกสีดำๆม่วงๆเลยปาก เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเอกกี้เก็บไปก่อนพี่น้องนะครับ เอาละครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ครับ ได้ค่อนข้างเยอะเลยพี่น้องเนาะนะครับมันก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับแต่ว่าเราเก็บไม่ถึงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็นะครับปล่อยให้ร่วงเป็นอาหารปลาไปนะครับแล้วก็ อยู่ข้างบนนู่นนะครับเดี๋ยวเด็กๆก็จะน่าจะมาเก็บกินนะครับส่วนอีกกี้ซียูก็เก็บไปซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับนะ เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นกันนะครับกิน เรามาทำอ่า โอ้ถ้าทำเป็นเป็นแยมน่าจะได้นะผมเคยอ่านในคอมเมนต์ เอฟ ซี บอกว่าทำเป็นแยมนะครับนะแต่ทำแบบไหนนี่เราไม่เคยทำนะครับ เอฟ ซี ส่วนมากเราก็จะเก็บกินแบบ สดๆเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะเราไม่เคยแบบว่านะครับไปทำเป็นแยมอะไรเราล้างล้างล้างแล้วก็เก็บกินเลยนะครับ เอฟ ซี นะทำเป็นแยมเป็นอะไรนี่เราไม่เคยทำนะเราไม่เคยแปรรูปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนมากเราก็เก็บกินสดๆนะครับนะ นะครับ เอฟ ซี ในน้ำเห็นไหมฮะ ปลาเขาก็ตอดกินนะครับเราก็ ถือว่าไม่เสียประโยชน์เนาะ นะดูปลาจะตอดกินนานเห็นไหม เอฟ ซี นะครับก็ถือว่าเป็นอาหารปลาไปได้ด้วยเนาะ ปลาเขากินพืชโอ้โหฝั่งนี้เห็นไหม เอฟ ซี นะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ได้หลายทางนานนะครับ เอฟ ซี <laughs> นะครับ ตัวที่เน่าเราก็โยนลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเก็บไปเป็นอาหารปลาไปซะนะครับ ถือว่ามันจะได้นะครับไม่เสียหายไม่เสียผลประโยชน์เนาะ นะครับ นี่ โน่นโน่นครับ เอฟ ซี นะ โอ้ ปลาก็เยอะเหมือนกันเนาะ ก็กินเหมือนกันเป็นปลากินพืชเนาะพวกปลานงปลานิลอะไรพวกนี้จะตอดกินนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวนะครับเอกกี้ซียูนะครับก็จะนำเนาะ อ่าหม่อนหม่อนใน ถ้วยใบนี้นะครับนะไปล้างแล้วก็จะทำการแช่เย็นนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะเดี๋ยวเอกกี้ซียูจะพารับประทานอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะส่วนคลิปนี้เอกกี้ซียูก็ฝากไว้เท่านี้ครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม